ไอเพชรยนต์สวัสดีครับวันนี้นะครับผมจะพาคุณลูกค้าทุกคนนะครับมาพบกับเจ้า Toyota Fortuner นะครับปี 2014 นะครับเป็นโฉม Midnight Shine นะครับเป็นรุ่น 2.5 ตัว V นะครับสำหรับคันนี้นะครับเสนอขายอยู่ที่ราคา 710,000 บาทเท่านั้นนะครับใครที่กำลังหารถนะครับรุ่น Midnight Shine นะครับโฉมหน้าแชมป์นะครับตอนนี้นะครับเครื่อง 2.5 ของเราได้หลุดมาแล้ว 1 คันนะครับบอกเลยนะครับว่ารุ่นนี้นะครับหายากมากๆนะครับถือว่าเป็นรุ่น limited เลยก็ว่าได้นะครับมาเดี๋ยวเราพามาดูนะครับของรายละเอียดตัวรถคันนี้นะครับว่าจะมีอะไรพิเศษบ้างนะครับในส่วนของกระจังหน้านะครับได้เป็นโครเมียมนะครับชิ้นใหญ่แบบนี้เลยนะครับถือว่าสวยงามนะครับแล้วก็ตัวหน้านะครับคันนี้นะครับได้เป็นโปรเจคเตอร์แล้วนะครับไฟส่องสว่างมากๆนะครับมีไฟเลี้ยวอยู่ที่ด้านในด้วยนะครับสำหรับรถคันนี้นะครับและก็มีนะครับไฟตัดหมอกด้านล่างนะครับตกแต่งขอบด้วยโครเมียมนะครับสวยงามนะครับถึง2ฝั่งเลยทีเดียวนะครับสำหรับรถคันนี้บอกเลยว่าสวยมากๆนะครับด้วยแม็กของเขานะครับเป็นแม็กเดนโซ่นะครับขอบ 20 นะครับยางนี่นะครับบอกเลยว่าเป็นยางปีใหม่ๆเลยนะครับลึกๆนะครับเอาไปใช้งานได้อีกนานเลยครับเป็นยางหน้ากว้างด้วยนะครับสำหรับคันนี้เนาะแล้วก็ตัวนี้นะครับมีบันไดทางขึ้นให้เป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับแล้วก็มีกระจกนะครับปรับพับไฟฟ้าสีเดียวกับตัวรถนะครับมาพร้อมกับไฟเลี้ยวเป็นที่เรียบร้อยแล้วเช่นเดียวกันนะครับสำหรับคันนี้ ในส่วนของด้านข้างนะครับก็จะติดกันสาดมาให้แล้วนะครับเป็นที่เรียบร้อยนะครับแล้วก็มีบาร์ด้านบนด้วยนะครับสำหรับรถคันนี้เนาะส่วนมือจับนะครับก็ได้เป็นสีเดียวกับตัวรถไม่ใช่นะครับได้เป็นโครเมียมนะครับอันนี้ขออภัยนะครับพลาดนิดหน่อยนะครับแล้วก็มาดูด้านหลังคันนี้กันบ้างนะครับ สำหรับรถคันนี้นะครับด้านหลังนะครับถือว่าเป็น สไตล์ของเขาเลยนะครับเป็นโฉม Midnight นะครับซึ่งตัวไฟนะครับไฟนะครับจะเป็นดีไซน์แบบนี้นะครับแล้วก็ตกแต่งด้านในด้วยแบบขอบสีดำนะครับสะท้อนแสงคือสวยมากนะครับสำหรับรถคันนี้นะครับจะได้เห็นกันแค่ในรุ่นของ Midnight Shine เท่านั้นนะครับตัวคิ้วฝากระโปรงนะครับจะมีโลโก้ Fortuner สวยงามนะครับมีไฟเบรกดวงที่3ให้นะครับสำหรับรถคันนี้นะครับชุดแต่งนะครับครบนะครับสำหรับคันนี้นะครับได้เป็นเครื่อง VN Turbo ด้วยนะครับสำหรับคันนี้แล้วก็มี ไฟทับทิมนะครับทั้งสองฝั่งเลยนะครับสำหรับรถคันนี้เนาะ โอเคเดี๋ยวเราพามาดูด้านในกันบ้างนะครับสำหรับรถคันนี้ นะครับว่าจะมีอะไรบ้างครับ Midnight Shine นะครับความพิเศษของเขาก็คือด้านในนะครับจะเป็นสีดำล้วนนะครับไม่ว่าจะเป็นเบาะคอนโซลหรือต่างๆนะครับจะได้เป็นสีดำเนาะเพราะปกติ Fortuner ถ้าเราเห็นนะครับจะเป็นสีเบจนะครับหรือว่าสีครีมนะครับที่เป็นรุ่นนี้นะโฉมหน้ายักษ์มาเดี๋ยวเรามาดูรายละเอียดกันครับ ในส่วนของแผงประตูก่อนเนาะแผงประตูก็เป็นสีดำนะครับอย่างที่บอกเลยนะครับเป็นระบบ central lock นะครับกระจกออโต้นะครับ ถือว่าสวยงามนะครับ ตกแต่งด้วยขอบลายไม้นะครับ แล้วก็ตัวนี้นะครับพวงมาลัยนะครับได้เป็นพวงมาลัย multifunction นะครับ ถือว่าระบบครบเลยนะครับสำหรับคันนี้นะครับ มีแอร์แบ็กคู่หน้าให้เป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับสำหรับคันนี้นะครับ แล้วก็ในส่วนของคอนโซลตรงกลางนะครับ ได้เป็นเครื่องเล่นวิทยุ เป็นเครื่องเล่น CD นะครับ DVD นะครับได้นะครับ แล้วก็เชื่อมต่อบลูทูธได้นะครับ มีระบบ Navigator ด้วยนะครับนำทางนะครับสำหรับรถคันนี้นะครับ ถือว่าฟังก์ชันเต็มนะครับ แล้วก็พร้อมมากๆนะครับแอร์นะครับเป็นแอร์ออโต้เช่นเดียวกันนะครับ และเกียร์ก็เป็นเกียร์ออโต้นะครับ เบาะนะครับได้เป็นเบาะหนังสีดำนะครับ บอกว่าเลยนะครับว่าสวยงามครับ ตัวเบาะยังแน่น ๆ อยู่นะครับเต่งตึงนะครับ ไม่มีรอยยับรอยย่นนะครับ ของการใช้งานหนักนะครับสำหรับคันนี้นะเบาะถือว่าใหม่มากนะครับ แล้วก็เป็นเบาะปรับไฟฟ้าด้วยนะครับสำหรับรถรุ่นนี้นะครับ ซึ่งพิเศษมากๆนะครับมาเดี๋ยวเรามาดูห้องผู้โดยสารกันบ้างนะครับ นี่นะครับ ห้องผู้โดยสารนะครับ ถือว่ากว้างมากนะครับ แล้วก็ตัวด้านในนะครับ ถือว่ากว้างจริง ๆ นะครับ ผมบอกเลยนะคะแอร์ก็เป็นแอร์3ตู้นะครับ มีตู้หลังให้นะทั้ง3บล็อกนะครับ บอกเลยว่าไม่ร้อนนะครับ มีที่พักแขนนะครับ ช่องเก็บของต่างๆ ครบนะครับ ตัวนี้นะครับเบาะพับได้นะครับ แล้วก็เดี๋ยวมาดูเบาะของด้านหลังกันบ้างนะครับสำหรับคันนี้ ฝากระโปรงพับท้ายนะครับ ตัวนี้ดูนะครับเบาะของตัว Fortuner นะครับ จะเป็นพับขึ้นทั้งสองฝั่งนะครับ อย่างที่ในรูปเลยนะครับ ก็สามารถ ถอดออกลงมาได้นะครับ เพื่อ โอเคนะครับ นี่นะครับ แล้วก็ได้นะครับ ปกตินะครับ ก็จะเป็นพับขึ้นพับข้างนะครับสำหรับรถคันนี้เนาะมีถาดรองให้นะครับ ตัวด้านหลังนะครับ บอกเลยว่าครับตัวน็อตนะครับ สมบูรณ์ 100%นะครับ ไม่มีร่องรอยการขยับทั้งซ้ายและขวานะครับ แล้วก็ตัวจุดเม็ดอาร์ตนะครับ อยู่ครบทุกจุดนะครับ ยังอยู่ให้ตรวจสอบนะครับ รอยซีลต่างๆนะครับ ซีลดีต้องเล็บจิกเข้านะครับ ก็จะเป็นรอยนะครับ บอกเลยว่ารถคันนี้ถือว่า 100%นะครับ ความสมบูรณ์ของเขาบอดี้นะครับ เราคัดมาให้แล้วนะครับ ไม่ต้องห่วงนะครับเดี๋ยวเรามาดูเครื่องยนต์รถคันนี้กันบ้างนะครับ โอเค โฉมหน้าแชมป์คันนี้นะครับ ถือว่าสวยเลยทีเดียวนะครับ สำหรับเครื่องนะครับเป็น D4D นะครับ VN Turbo นะครับสำหรับคันนี้นะครับ เครื่องยนต์ มี CC ถึง 2,500 CC กันเลยทีเดียวนะครับสำหรับคันนี้นะครับ ตัวเครื่องแห้งสะอาดนะครับ ไม่มีคราบน้ำมันไหลเยิ้มนะครับ อันนี้เรารับประกันนะครับ เราคัดมาอย่างดีนะครับ แล้วก็ตัวจุดต่างๆนะครับ ถือว่าสมบูรณ์ครบทุกอย่างนะครับ แบตเตอรี่เปลี่ยนใหม่ให้แล้วนะครับ จุดแต้มสีรอย mark ต่างๆ จากโรงงานอยู่ครบนะครับ ตัวน็อตนะครับ แทบจะไม่มีร่องรอยการขยับเลยนะครับน็อตแก้มซ้ายแก้มขวานะครับ ถือว่าสมบูรณ์มากนะครับสำหรับรถคันนี้นะครับ ฝากระโปรงแท้จากโรงงานนะครับ แผ่นเพจโรงงานอยู่ครบนะครับ เครื่องหมายมอกก็อยู่เช่นเดียวกันนะครับสำหรับรถคันนี้นะครับ ตรวจสอบที่มาที่ไปได้นะครับ 100%นะครับสำหรับคันนี้เนาะ โอเค มา เป็นไงกันบ้างครับสำหรับเจ้า Toyota Fortuner นะครับ 2.5V นะครับ ตัวโฉม Midnight Shine ปี 2014 นะครับ ราคานะครับย้ำอยู่ที่นะครับ 710,000 บาทเท่านั้นนะครับสำหรับรถคันนี้นะครับ ถือว่าไม่แพงเลยทีเดียวนะครับสำหรับใครที่สนใจนะครับ สามารถติดต่อสอบถามได้ที่เบอร์ 0894807362 นะครับ หรือจะเข้ามาดูตัวรถเรานะครับ สาขาใหญ่นะครับ ตั้งอยู่ซอยเสรีไทย 68 แยก 1 กรุงเทพมีนบุรีนะครับ หรือจะเป็นสาขาที่ 2 นะครับ ตั้งอยู่หน้าปากซอยเสรีไทย 95 นะครับ ใครที่ดูคลิปนี้จบนะครับ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ให้ด้วยนะครับ สวัสดีครับ